ทุกคนก็น่าจะคุ้นเคยกับร้านที่หน้าตาแบบนี้ ซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นโซนสนิทคาเฟ่นะครับ ที่จะเปิดคู่กับสนิท Handmade ที่สอนปั้นเซรามิกและก็ดินเผานะครับ แต่ตอนเนี้ยเราขยายเป็นร้านสนิทแล้วครับ เป็นร้านอาหารแล้ว Mood and tone ของร้านนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องสีนะครับ สีน้ำเงินกับสีชมพู อยากให้ความอบอุ่น ความสนิทหรือความนั่งสบายนะครับ ซึ่งโซฟาเนี่ยคือจะเป็นเราดีไซน์มานะครับกับทาง Crown Furniture น่ารักมากครับ ถ้าทุกคนอยากได้โซฟาก็สั่งได้เลย ซึ่งผมอะอยากได้เป็นโซฟาแนวยูนะครับที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันนะ แต่รู้สึกว่าเอ๊ะโซฟาอยู่เนี่ยมันจะบังกระจกสวยๆของเราที่เห็นภายนอกได้นะครับ เลยเราก็บอกว่าถ้างั้นเราขอให้ ที่นั่งตรงเนี้ยเป็น stool เล็กๆ คือจะนั่งสบายนั่งสะดวกคุยกับคนได้ แล้วก็นั่งชิลสบายเลยครับ กว่าจะเป็นร้านสนิทร้านอาหารนี้ได้ก็ผ่านมาเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่า ร้านเนี่ยเราต้องมาต่อเติมเอง เรามาดีไซน์เฟอร์นิเจอร์ดีไซน์ cupboard ตู้เคาน์เตอร์อะไรแบบเนี้ยซึ่งที่จริงแล้วเราก็เคยทำแล้วนะ เราก็ ไม่ถึงว่าถนัดแล้วนะ แต่ว่าก็ยังมี experience อยู่ เพราะว่าเราก็จะมีสาขาหนึ่งที่อยู่ คลองเตย หรือว่าสนิท Handmade เนี่ยคือเราก็เข้าใจ process แล้วต้องทำอะไรบ้าง แต่สิ่งที่ยากที่สุดนะครับคือการที่เราขยายจากร้านเล็กๆอ่ะที่ยังเป็นแบบคาเฟ่อยู่นะเป็นร้านอาหารเลย ซึ่งสำหรับผมอ่ะผมจะดูแลเกี่ยวกับเรื่อง เจลาโต้กับเครื่องดื่มมากกว่า แต่สิ่งที่ยากสุดนะครับคือเรื่องของอาหาร เมนูที่คุณแม่เขาเลือกมาเนี่ยเป็นเมนูที่ทานง่าย เป็นแบบว่าผมอยากพูดว่าเป็นเมนู comfort food ที่ทานแล้วแบบอบอุ่นนะ อย่างเช่นข้าวผัดหมูเนื้อพิคันย่ากะเพราเนื้อสันในออสเตรเลีย หรืออะไรแบบเนี้ยเป็นเมนูที่แบบว่าเข้าถึงง่ายในราคาที่น่ารักคือเป็นฝีมือแม่สไตล์แม่ที่สนิทนะ behind the scene เนี่ยคุณพ่อเขาจะดูแลเกี่ยวกับเรื่อง sound โอ้โหแน่นอน <laughs> จอนัวเขาจะดูแลเรื่อง sound นะครับ คือเขาจะดูแลว่าเอ๊ะสายของลำโพงต้องมาตรงไหน ตัว multi-core ต้องวางไว้ตรงไหนวางตรงนี้ คือเขาอยากให้ experience ของลูกค้าได้แบบว่ามานั่งกินข้าว แล้วก็ได้ยินเพลงที่เพราะก่อนหน้านั้นนะ เรามีชื่อสนิท Dough and Dine Dough คือแบบขนมปังตอนเช้าหรือพิซซ่า Dine คืออาหารเย็น หรือว่าจอห์นเลโทก็ได้นะครับ เพราะอาจจะเป็นร้านขายไอติมอย่างเดียวเจลาโต้อย่างเดียวก็จอห์นเลโทนะ มีชื่อเต็มหมดเลย เราคิดไม่ออกว่าจะเป็นชื่อร้านอะไรดีเลยคุณแม่ก็บอกโอเค ลองนี่แล้วกันนะ เป็นลายมือคุณแม่สนิทเลย จบ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของสนิทแต่ตอนนี้ขอมาพูดถึงเรื่องเมนูของร้านอาหารสนิทครับ ก่อนอื่นนะครับผมขอแนะนำเจลาโต้เลยครับเพราะว่าทุกคนที่มาร้านนี้นะครับคือเขาจะเดินปุ๊บแล้วก็เลี้ยวมาตู้นี้ตลอดเลยครับคือเจลาโต้ของร้านผมเนี่ยคือ texture ผมชอบมากมันจะมีความแบบว่าไม่ใช่เหนียวๆนะแต่ว่าความ smooth อะความลื่นแล้วก็แบบว่า ผมอยากให้ทุกคนที่มาร้านผมอะชิมทุกรสเลยครับก่อนสั่งนะเพราะว่า คือผมเลือกรสมาได้อร่อยมากเลย อันนี้ชมตัวเองนะครับแล้วก็ texture นี่ผมชอบมากแล้วแน่นอนหลังจากทุกคนสั่งมานะครับ1 serving ได้2สกู๊ปใส่ในแก้วที่ผมปั้นมาเลยครับ ซึ่งรสชาติที่ผมแนะนำนะครับก็จะเป็นตัว orange นะครับหรือ blood orange เป็นรสส้มแล้วก็ apple นะครับจะมีความเปรี้ยวๆอร่อยหรือว่า chocolate lover นะครับคนที่ชอบทานช็อกโกแลตนะร้านเนี่ยช็อกโกแลตคือเข้มๆหนาๆเหนียวๆอร่อยมากเลยครับ ต่อมาครับเรื่องของเบเกอรี่อันนี้คุณแม่ครับคนดูแลเองเราจะมีตัวฮอกไกโดชีสเค้กแล้วก็บลูเบอรี่ชีสพาย ฮอกไกโดชีสเค้กเนี่ยอร่อยมากๆตรงกลางคือจะเป็นเหมือนที่ทุกคนชอบกันอะแนะนำครับถ้าทุกคนมาที่ร้านเนี่ยต้องทานเจลาโต้กับเค้ก ต่อมากาแฟ This is my อันนี้คือ my zone ของผมเลยฮะผมก็จะดูแลเรื่องกาแฟแล้วภาคภูมิใจกับ signature ผมมากเลยจะมี4เมนูนะครับหนึ่งก็คือ Cereal Cereal อันนี้คือจะเป็นเมนูที่แบบว่า อะไรที่เป็นจัสตินน่ะอยู่ในแก้วนี้เลยAerocano ที่หลายๆคนก็คุ้นเคยกันนะครับอันนี้เป็นเมนูที่แบบว่าไม่ได้คิดว่าจะขายดีแต่กลายเป็นว่าหลายๆคนชอบมากต่อมาก็จะเป็น Orange Juice Glass ที่เคยถ่ายในรายการ The Lighthouse Cafe แล้วก็จบด้วย Aussie Mocha แต่สำหรับเมนูที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับจะไม่ทำให้ดูวันนี้นะครับต้องรอติดตามในที่ The Lighthouse Family นะครับหรือว่า PPTV HD ช่อง 36 นะ แล้วสำหรับใครที่อยากมาสนิทนะครับก็มาได้เลยนะครับหมู่บ้านสมกรรามคำแหง112สำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมก็จะลด discount ให้เลยนะครับแล้วเจอกันนะครับ